วันนี้นำ location จากหนังเรื่อง นานแค่ไหนก็ยังรักซึ่งเป็นผลงานการกำกับของคุณสนานคราประยูร ออกฉายเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2524 ที่โรงหนังแกรน โรงหนังพอลลี่ ที่นำมาให้ดูนี่เพราะว่านี่คือการรีเมคหนังอีกเรื่องหนึ่งที่คุณ อันนี้สะพานพระปิ่นเกล้า ที่คุณสนานคราประยูรเคยทำไว้ในยุคหนัง 16 มม.เนื้อเรื่องเดียวกันนี่แหละครับตอนนั้นตั้งชื่อเรื่องว่ารักชั่วฟ้า แต่ว่าฉายปี 2013 นะครับพอปี 2524 คุณสนานคราประยูรก็นำเรื่องนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้ถ่ายทำในระบบ 35 มม.นะครับ ตั้งชื่อเรื่องว่า นานแค่ไหนก็ยังรัก ก็อยากจะดูนะครับว่าเนื้อเรื่องเดียวกันโลเคชั่นจะเปลี่ยนหรือเปล่า ตอนที่เห็นสนามบินท่าอากาศยานกรุงเทพ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวอาคาร ตัวนี้ก็เป็นอาคารที่อยู่ในปี 2524 นะครับ คนที่แต่งชุดทหารขวามือคือนพพลโกมารชุนนะครับคนที่ยืนอยู่ซ้ายก็คือ คุณรองเขามูลคดี นี่ครับยืนคุยกัน แล้วป้ายก็ไปถ่ายให้เห็นท่าอากาศยานกรุงเทพ แต่ว่า เป็นช่วงหลังนะครับเป็นเกือบจบเรื่องตอนที่นางเอกของเรื่องก็คือคุณนวรัตน์นั้น อุ้มลูกตามมารับพระเอกก็คือคุณ จตุพล ภูอภิรมย์ที่ เรียนจบ กลับมาจากเมืองนอกนะครับนี่ครับจตุพล พระเอกดังในสมัยนั้น คนที่จะมารับเรียกว่ามา ทำให้คุณนวรัตน์เสียใจก็คือคุณดวงชีวันโกมลเสน ก็มารับ คุณจตุพลในฐานะที่เป็น คู่รักคุณจตุพลนี้เข้าใจผิดในเรื่องนะครับว่า คุณนวรัตน์ที่แต่งงานไปกับคุณนพพลโกมารชุนนั้น นอกใจตัวเองไปแล้วไปมีลูกกันกับ คุณนพพล แต่จริงๆนั้น แต่งงานกันในนาม แล้วก็นพพลนี่สุภาพบุรุษครับ ก็เหมือนกับ รู้ว่าคุณนวรัตน์นั้นยังรอคุณจตุพลอยู่ก็ไม่ล่วงเกินนะครับ ก็ช่วยดูแลให้ เก็บคนรักเอาไว้ให้เขา แต่คุณจตุพลนั้นไม่เชื่อครับพระเอกหนังไทยสมัยก่อน ถ้าฉลาดนี่หนังจบเร็วต้องโง่นิดหนึ่ง <laughs> จะได้หนังยาวไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณนวรัตน์อุ้มลูกมารับ เขากลับไม่ยอมรับไม่สนใจ คิดว่าเป็นลูกของคนอื่นแล้วครับไม่ใช่ลูกของตัวเองนี่เป็นพื้นที่ของ สนามบินกรุงเทพนะครับรถเมล์วิ่งอยู่ข้างนอกนะครับ นี่คุณนวรัตน์ได้ยืนดูแล้วก็ไปฉากท้ายเรื่องเลยนะครับจะไปถ่ายที่ ผมเข้าใจว่าที่เป็นที่ชลบุรีนะครับ ถ้าเป็น รักชั่วฟ้านี่จะไปที่บางแสนก็ชลบุรีเหมือนกัน อันนี้ที่เข้าใจว่าเป็นที่ชลบุรีเพราะว่ามันจะมีฉากต่อเนื่องกัน อีกที่หนึ่งก็คือไปถ่ายที่ โรงพยาบาลเอกชนนะครับเอกชนก็คือชนก็คือชลบุรี เป็นฉากที่อยู่ในโรงพยาบาล ก็เลยคิดว่าพื้นที่ชายทะเลแห่งนี้นะครับที่คุณจตุพล คุณดวงชีวันโกมลเสน วิ่งหยอกล้อกันตรงนี้ก็คือ น่าจะเป็นพื้นที่ที่ ชลบุรีนะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับ รักชั่วฟ้านะครับในพื้นที่เดียวกัน อันนั้นเป็นบางแสน แล้วทีนี้กว่าจะเข้าใจกันได้นะครับต้องมีตัวช่วยนะครับก็คือ คุณนพพลนี่ต้องพยายามที่จะทำให้ทั้งคู่นั้น คืนดีด้วยกันได้นะครับคุณนพพลก็ เข้ามา เพื่อที่จะ ปรับความเข้าใจ ลองคิดเล่นๆนะครับถ้าเป็นเราเป็นคุณจตุพลหรือท่านเป็นพระเอก ไปเรียนอยู่เมืองนอก 4-5 ปี แล้วก็กลับมาคนที่ เขาเรียกว่าอะไร คนที่เป็นคนรักของเรา มีท้องแล้วก่อนนั้นก็ทราบข่าวว่าแต่งงานด้วยกับคุณนพพลจะเชื่อไหมครับนี่ หนังนี่เป็นนิยายจริงๆนะครับ คนดูเนี่ยเชื่อนะครับเพราะคนดูเห็นเรียกว่าคนดูเห็นพฤติกรรมของดาราทุกตัวแต่ตัวแสดงนี่ไม่เชื่อเพราะว่าไม่เห็น คนก็เลยคิดว่าอุ้ยไม่อยากดูหนังไทยมันน้ำเน่า <laughs> ดูเถอะครับนี่คือดู location กันแล้วกันดูเพิงนะดูเพิงที่เป็นที่พัก เวลาอยู่ริมทะเลก็ทำเป็นเพิงอย่างนี้ ปัจจุบันนี้ก็จะกลายเป็นร่มนะครับเป็นร่ม นี่ออก มายืนคุยกันเรียกว่ามาเคลียร์ ปัญหากัน คิดว่าเคลียร์ได้ไหมครับ <laughs> ถ้าเคลียร์ได้หนังก็จบเร็วครับเคลียร์ไม่ได้ครับจะต้องมีอะไรที่ action นิดหนึ่ง ถึงจะทำให้ เคลียร์กันได้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากไปดูภาพแบบเดียวกันนี้อีกแต่ว่าเป็นคนละปีพศนี่ ต้องไปดู คลิปที่ชื่อเรื่อง รักชั่วฟ้า ปี 2513 นะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยเปลี่ยนแต่ตัวแสดงเปลี่ยนแต่ location นะครับ เพราะว่าเป็น หนังเรื่องเดียวกัน นี่ผมให้ดูคุณนพพลอย่าง 24 นี่คุณนพพลเข้ามา จากเรื่องใต้ฟ้าสีครามนี่ปี 21 ใช่ไหม21 24 ดูยัง โอ้คุณจตุพลนี่24นี่ดังแล้วก็เสียชีวิตปี 24 อย่างนี้แหละครับ นี่ครับคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต่อยกันนี่คุณ จตุพลก็ไปแล้วคนที่มาห้ามคุณดวงชีวันนี่ก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับไม่อยู่ คุณนพพลนี่ยังอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะบอกไปแล้วเดี๋ยวเข้าใจผิดกันอีก นี่ครับต่อยกัน นะคนห้ามแล้วจะมีอีกคนหนึ่งก็คือคุณทิติมานี่แหละครับ เข้ามาห้ามแล้วก็ทีนี้ก็จะอธิบายความจริงกันทีนี้ก็ตามหาแล้วล่ะครับ คราวนี้แหละครับเดี๋ยวได้อธิบายกัน แล้วนี่ก็คือ โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ไปอ่านเอกชนบางทีเขาว่านะครับเพราะว่าน่าจะเป็นชนก็คือชลบุรีเอกก็คือเอกหนึ่งนั่นแหละครับต้องอ่านโรงพยาบาลเอกชน ถ้าเอกชนมันต้องหนอหนูนะครับมันถึงเป็นบุคคลนะครับ หนังเขาเขียนบอกนะครับว่าถ่ายที่โรงพยาบาลเอกชน ฉะนั้นที่เห็นอยู่นี้ก็คือโรงพยาบาล ถ้าเป็นสมัยก่อนยุคหนัง16 มม.หนึ่งที่ถ่ายแต่ป้ายโรงพยาบาล ส่วนในห้องแบบนี้นี่ ในโรงถ่ายครับจัดฉากขึ้นมา เพราะว่าจะสะดวกเรื่องการจัดไฟ แสงมาจากข้างบน นี่ครับคุณนวรัตน์ ตอนวิ่งหนีกันนี่ เฉี่ยวชนรถ ไปชนรถที่คุณจตุพลขับตามหา แล้วทีนี้คุณ จตุพลนี่สำนึกได้นะครับ จตุพลนี่ชื่อเล่นชื่อตุ๊นะครับ <laughs> ก็ ปรับความเข้าใจกันพยาบาลก็เอาเด็กออกนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีหนังเต็มๆเรื่องนะครับลงไว้ในช่องอื่นนะครับลองหาดู บางท่านบอกว่าทำไมช่องผมไม่ลงหนังเต็มเรื่องนี้ลงไม่ได้จริงๆนะครับมันจะผิดนะครับ ก็ลองดูช่องอื่นนะครับบางที ดูจากของเราเป็น ภาพยนตร์แนวเพื่อการเรียนรู้คุณธนิกานะครับที่ สาวๆนะครับที่ใส่แว่น เอาละครับ นานแค่ไหนก็ยังรัก กับฉากสุดท้าย ถ่ายที่โรงพยาบาลเอกชนก็ จะหมดอยู่เพียงเท่านี้แหละครับหนังเมื่อ 44 ปีที่แล้วครับ